ท่านี้เรียกท่าลูกเขยเกาหลังต่อไปท่าขุนคลังพายเรือ ครับ หายใจเข้า หายใจออกพร้อมกับจ้วงพาย เข้า ออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ครับหายใจเข้าพร้อมกับเปลี่ยนเท้าเปลี่ยนมือนะครับ แล้วจ้วงพายหายใจออกหายใจออกนะครับ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ครับท่านี้เรียกท่าขุนคลังพายเรือนะครับท่าต่อไป เสือซ้อนกล นะครับ หายใจเข้า ข้ามไปเลยครับ หายใจออก หายใจออกกลับมาท่าเดิม หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ครับหายใจเข้า หายใจออก ครับท่านี้นะครับจะต้องจับผ้า กว้างๆนะครับเพราะว่ามันเป็นการปลดไหล่นะครับผู้สูงอายุอายุ 30-40 เริ่มแล้วเริ่มติดแล้วจะทำไม่ได้ดังนั้นต้องใช้ท่านี้ในการรักษาท่านี้เรียกว่าเสือซ่อนกลต่อไปขุนพลชักดาบ ครับหายใจเข้าพร้อมกับยืดตัวขึ้นหายใจเข้า หายใจออกพร้อมกับดึงดาบลงนะครับหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ครับหายใจเข้าพร้อมกับเปลี่ยนมือเปลี่ยนด้านเปลี่ยนเท้านะครับ หายใจเข้า หายใจออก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  ครับอันนี้ท่าขุนพลชักดาบขุนพลอายุมากแล้วดาบมันเลยชักไม่ค่อยออกนะครับก็ติดอยู่ ท่าสุดท้าย ซึ่ง เป็นการเพิ่มขึ้นจากเดิมมี 19 ท่าเป็นท่า 20 ตอนนั้นสถาบันการศึกษาในนามของวิทยาลัยพลศึกษานะครับ ได้ จัดกิจกรรมผู้สูงอายุจึงได้ถวายในหลวง ชื่อว่ากราบเท้าพ่อหลวงครับ หายใจเข้า พร้อมกับยืดตัวขึ้นนะครับอันยกสะโพกขึ้นนะครับ หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ครับขอเสียงตบมือให้กับผู้แสดงครับผม ครับเราคงมีเวลาใช่ไหมครับผม หมดแล้วใช่ไหมครับ โอเคหมดแล้ว